สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ สวัสดีเช้าวันที่ สิบห้า นะคะ วันจันทร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูน้อยก็จะมา เรื่องพัฒนาประสบการณ์สำคัญนะคะ เตรียมความพร้อมนะคะ เรื่องการลากเส้นนะคะ ลีลามือนั่นเองนะคะ การลากเส้นนะคะ ก็จะช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมือมัดเล็กของเด็กๆให้แข็งแรง แล้วก็ประสานกันระหว่างมือกับตานะคะ เวลาที่เด็กๆมอง เด็กๆขีดเส้นนะคะ มันจะมีเส้นตรง เส้นหยัก เส้นโค้ง วงกลม มีหลายแบบนะคะ เดี๋ยวครูน้อยจะพาไปดูว่า วันนี้ครูน้อยจะพาทำแบบไหนบ้างนะคะ แล้วเด็กๆก็มาดูพร้อมกับคุณครูน้อยเลยค่ะ ดูนะคะ เด็กๆมองเห็นใบงานหรือยังคะ ในใบงานจะมีเส้นเห็นไหมคะ จะมีเส้นตามรอยประ มีรูปดินสอเห็นไหมคะ รูปดินสอที่อยู่ด้านบนนะคะ แล้วด้านล่างก็จะเป็นรูปตุ๊กตาต่างๆนะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้ครูน้อยจะพาเด็กๆนะคะ ลากเส้นจากด้านบนลงด้านล่างนะคะ ช่องที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆใช้ดินสอนะคะ เห็นไหมครับ มันจะเป็นให้เด็กๆลากเป็นเส้นตรงลงมาแล้วก็เลี้ยวไปทางไหนคะ แล้วก็เลี้ยวไปตามเส้นเลยนะคะ เส้นรอยประเห็นไหมคะ อ่า แล้วก็ขีดลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ให้มันถึงตุ๊กตาที่อยู่ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ ช่องที่สองนะคะ เห็นไหมคะ ต่อไปเลยค่ะ ให้เด็กๆใช้ดินสอนะคะ ลากเป็นเส้นตรงยาวลงมาถึงด้านล่างเลยนะคะ เห็นไหมคะ อ่า แบบนี้นะคะ ต่อไป อ่ะ ดินสอจากตัวช่องที่สามด้านบนนะคะ เห็นไหมคะ ด้านบน ให้ลากโค้งเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลยเห็นไหมคะ ให้มาถึงตุ๊กตาตัวที่ถือลูกโป่งนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปรูปวงกลมนะคะ ให้เด็กๆวงกลม วงกลมลงมาจนถึงกระถางดอกไม้อยู่ข้างล่างนะคะ เป็นรูปเหมือนหมวกอะไรสักอย่าง เห็นไหมคะ ก็จะได้ภาพออกมาเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ เด็กๆทำเหมือนของคุณน้อยหรือเปล่าคะ อะ ลองดูของตัวเองนะคะ ให้ลากทุกเส้นเลยนะคะ ที่คุณน้อยให้ดูนะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณน้อยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ภาพออกมาเป็นแบบนี้ เด็กๆก็ระบายสีด้วยก็ได้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีตุ๊กตาที่อยู่ด้านล่างก็ได้นะคะ เพื่อความสวยงาม ค่ะ สำหรับวันนี้คุณน้อยก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ